หลังจากชาวเกาะล้านนะครับมีการลงประชามติปิดเกาะล้านเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อด้วยการติดตั้งจุดคัดกรองบนเกาะล้านรวมสองจุด คือบริเวณหน้าท่า ท่าหน้าบ้านและท่าหาดตาแหวน รวมถึงการเฝ้าระวังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างใกล้ชิดเป็นเวลา หนึ่ง เดือนนะครับ โดยปิดรอบแรกนะครับตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม และทำการปิดต่อในรอบสอง หนึ่งถึงสิบสาม มิถุนายน ล่าสุดนะครับเกาะล้านเมือง pattaya กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ตามมาตรการของจังหวัดชลบุรี โดยจะมีการตั้งด่านคัดกรองนักท่องเที่ยวทั้งฝั่ง pattaya และฝั่งเกาะล้าน พร้อมกับมีมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ประชาชนที่จะเดินทางเข้าเกาะล้านตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง สามสิบ มิถุนายน ต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชน พาสปอร์ต บัตรประจำตัวที่ทางราชการออกให้ ณ จุดคัดกรองท่าเรือ pattaya เพื่อป้องกันการลักลอบเข้าพื้นที่ของแรงงานต่างด้าว ให้กับเจ้าหน้าที่ทุกครั้ง เรือโดยสารท่าหน้าบ้านวิ่งปกติทุกเที่ยวทั้งสองฝั่งตามตารางเดินเรือ โดยออกจาก pattaya ไปท่าหน้าบ้านนะครับ ในเวลา เจ็ดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบสี่นาฬิกา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที สิบเจ็ดนาฬิกา และเที่ยวสุดท้าย สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ส่วนเรือโดยสารจากเกาะล้านเที่ยวเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เก้านาฬิกาสามสิบนาที สิบสองนาฬิกา สิบสี่นาฬิกา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที สิบเจ็ดนาฬิกา และเที่ยวสุดท้าย สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ส่วนท่าหาดตะแหวนวิ่งสองเวลาต่อวันนะครับ ออกจาก pattaya เก้านาฬิกาและ สิบเอ็ดนาฬิกา ออกจากเกาะล้าน สิบห้านาฬิกาและ สิบเจ็ดนาฬิกา บรรยากาศที่บริเวณท่าเทียบเรือแหลมบริหายนะครับพบว่ามีนักท่องเที่ยวบางตาโดยนักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับเดินทางมาทั้งแบบครอบครัวและแบบกลุ่มเพื่อนเพื่อจะเดินทางไปพักผ่อนเที่ยวชมความสวยงามของเกาะล้านโดยตั้งแต่ประตูทางเข้านะครับจะมีเจ้าหน้าที่จากเมือง pattaya คอยอำนวยความสะดวกโดยนักท่องเที่ยวจะต้องแสดงบัตรประจำตัวหรือพาสปอร์ตให้กับเจ้าหน้าที่ก่อนเดินทางขึ้นเรือด้วย โดยนางสาววิรุวรรณผู้ประกอบการเรือโดยสารนะครับบอกว่ารู้สึกดีใจที่ได้เปิดเกาะล้านอีกครั้งทำให้มีรายได้มาจุนเจือครอบครัวและบริษัทรวมไปถึงช่วยเหลือดูแลลูกน้อง ซึ่งชาวเกาะล้านได้รับการฉีดวัคซีนเกินครึ่งแล้วและยังมีการทำความสะอาดเกาะล้านอย่างจริงจังอยากให้นักท่องเที่ยวนะเกิดความมั่นใจและเดินทางมาท่องเที่ยวเกาะล้านกันเยอะๆเพื่อที่ประเทศจะได้ขับเคลื่อนต่อไปได้ อย่างไรก็ตามในวันนี้เป็นช่วงเวลาทำงานทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางไปเกาะล้านไม่เยอะเท่าที่ควรแต่จากการสอบถามที่พักในเกาะล้านทราบว่าในช่วงวันหยุดนั้นจะมีการจองที่พักของนักท่องเที่ยวที่อยากมาท่องเที่ยวเกาะล้านเยอะมากครับ
เป็นยังไงครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ดีค่ะ เพราะว่าเราจะได้มีรายได้เข้ามาจุนเจือในบริษัท แล้วก็ช่วยเหลือลูกน้องค่ะ หลังจากที่เราขาดรายได้มาเดือนกว่าค่ะ
ปิดมาเดือนกว่าแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับตอนนี้วันนี้นักท่องเที่ยวเป็นยังไงบ้างครับผม
วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีนักท่องเที่ยวเหมือนกันค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นยังเป็นคนไทยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นักท่องเที่ยวคนไทยค่ะ
ครับเรือวิ่งกี่โมงถึงกี่โมงครับตอนนี้
อ่า ตอนนี้จะวิ่งปกติแล้วค่ะ ท่าหน้าบ้านจะวิ่งทุกเที่ยวเลยตามตารางในเพจเกาะล้านเลยค่ะ ติดตามได้ในเพจข่าวสารเกาะล้านค่ะ แล้วก็หาดตาแหวนจะวิ่งแค่สองเที่ยวคือเก้าโมงกับสิบเอ็ดโมงค่ะ
ครับอยากเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเกาะล้านนะครับหลังจากเกาะเปิดครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ อ่า ชาวเกาะล้านก็ได้ฉีดวัคซีนค่อนค่อนข้างที่จะเกือบครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คลีนนิ่งเกาะล้านเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากให้นักท่องเที่ยวนะคะ ไว้ใจเกาะล้านแล้วก็กลับมาท่องเที่ยวนะคะ เราก็ดูแลตัวเองแล้วก็ช่วยกันดูแลต่อไป ประเทศจะได้ขับเคลื่อนไปข้างหน้าต่อไปค่ะ